มาต่อกันที่หนุ่มสุดฮอตแห่งวง BTS กันดีกว่านะครับจินนะฮะล่าสุดนี้ถูก Forbes ครับยกให้เป็นหนึ่งในศิลปินที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในปีที่ผ่านมาครับ จิน BTS ครับประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติมากเลยนะฮะแล้วก็การันตีได้จากการที่นิตยสารระดับโลกอย่าง Forbes ครับตีพิมพ์บทความเพื่อเป็นการยกย่องจินว่าเป็นศิลปินชายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในวงการเพลง K-POP ในปีนี้ โดยจินเองครับเป็นศิลปินชาย K-POP คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ก็พาเพลง Yours และก็ Super Tuna ครับขึ้นชาร์ต Billboard Hot Trending Songs ได้ถึง 2 เพลงด้วยกัน ซึ่งไม่เคยมีศิลปินชายคนไหนในวงการเพลง K-POP เนี่ยเคยทำได้มาก่อน โดยเพลง Yours ครับถือได้ว่าเป็นเพลงฮิตของศิลปินชายจากวงการเพลง K-POP ที่ก็ติดอันดับชาร์ตบน Billboard Hot Trending Songs นานที่สุดครับ ส่วนอีกหนึ่งเพลงนะที่บอกกันไป Super Tuna ครับติดอันดับบนชาร์ตเนี่ยดังกล่าว 2 สัปดาห์ ทั้ง 2 เพลงถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก บนชาร์ตนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลง Yours ครับที่ก็ไต่อันดับบนชาร์ตเนี่ยถึงอันดับ 5 ด้วยกัน ส่วนเพลง Super Tuna ครับก็เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยในอนาคตการทำเพลงเดี่ยวของจินเนี่ยถือได้ว่าสดใสมากนะในวงการเพลงสหรัฐอเมริกาเพราะทั้งสองเพลงเนี่ยไม่ได้ถูกโปรโมทในรูปแบบเพลงซิงเกิลด้วยซ้ำแต่ก็ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติได้อย่างงดงาม ก็ต้องยกให้เขานะปีนี้นะฮะเราก็เปิด
อืมใช่
Instagram ไปโอ้โหก็คุยกันเองอยู่ 7 คน คุยกันไปคุยกันมา
<laughs> เฮ้ยก็แฟนๆก็ได้อัปเดตเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้างเออนะฮะ
ครับ